สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ที่รับชมใน YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ในภาพนี้นะครับก็เป็นผลงานในงวดที่ผ่านมาของเรานะครับ เด่นนะวิ่งล่างตัวเดียว หนึ่งพฤศจิกายน หกหก นะครับ ก็มีทั้งหมดนะ สิบ ตัวเลขนะครับ ในส่วนของกองสลากที่ประกาศนะครับก็คือ หก สาม นะ หก สาม นะเพราะฉะนั้นเลขสามเลขนี้นะครับ ก็ของเราก็มีเช่นเดียวกันนะก็ถือว่าทำไมครับ ถูกต้องนะ ให้ตัวเดียวนะครับและในส่วนนี้นะครับแอดมินก็นะจับรูทในส่วนของเลขสามถ้าสมมุติว่าเลขสามมาในตำแหน่งของสิบหน่วยล่างแล้วก็คือ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็ สามแปด สามเก้า ก็จะมีตัวกลับตรงนี้อยู่ก็คือ สามหกหกสาม นั่นเองนะครับก็ถือว่าถูกต้อง และนะ แอดมินก็คำนวณนะครับและก็ใช้จริงนะพอดีแอดมินจะซื้อในส่วนของตัวเลข ห้าสาม นะครับแต่ว่าในแผงนะครับมี หกสาม นะ ห้าสาม สามห้า ไม่มีก็มี หกสาม สามหก แอดมินก็เลยนะเอามาหนึ่งใบนะครับก็ติดไปนวมนะครับก็โชคดีไป นะครับถ้านะท่านสมาชิกอยากโชคดีนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่แอดมินจะได้แบ่งปันไปนะครับทีนี้ ในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราจะได้ในส่วนของตัวเลข วิ่งล่างนะ ตัวเดียวนะครับคือเลขอะไรนะก็แอดมินจะใช้ในส่วนของตัวเลขสองสูตรก็คือเด่นล่างสูตรที่หนึ่งแล้วก็เด่นล่างสูตรที่สองซึ่งมีระยะในการเดินที่ดีนำสองสูตรนี้มาปะทะกันก็จะได้ตัวชน ตัวนั้นก็คือเลขเด่นล่างนั่นเองนะครับทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณนะเด่นล่างสองสูตรนะครับไปเราชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างสูตรที่หนึ่งนะก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการที่แบ่งปันข้อมูลไปเดี๋ยวเรามาตามต่อในสูตรนี้นะครับว่าเด่นล่างสูตรนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ทีนี้นะครับในงวดก่อนนะกองสลากก็ประกาศก็คือหก สามตรงนี้นะครับแอดมินขออนุญาตใส่ตรงนี้ก่อนนะ หลักสิบนั้นเป็นเลขหกนะครับแล้วก็หลักหน่วยนั้นก็คือเลข สามแบบนี้นะของเราก็มีเลขสามตรงนี้ติดอยู่นะครับก็ถือว่าถูกต้องนะ แล้วก็แอดมินก็มั่นใจนะครับว่าสูตรนี้น่าจะเดินต่อในงวดประจำวันที่สิบหกพยหกหกที่จะถึงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทราบผลนะครับว่าตัวเลขนะในส่วนของเด่นล่างสูตรนี้จะได้เลขอะไรนะครับวิธีทำก็คือเราใช้ในส่วนของหลักแสน ก็คือเลขเจ็ดตรงนี้นะครับนำเลขเจ็ดนะมาใส่ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขเก้าตรงนี้นะครับคูณสองคงที่เก้า สอง สิบแปดเอาตัวหน่วยคือเลขแปด ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขสามตรงนี้นะครับก็นำเลขสามมาใส่ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่หน่วยครั้งสี่คือเลขเก้านะครับก็นำเลขเก้ามาใส่และให้ท่านสมาชิกบวกสี่คงที่แบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็มารวมกันนะเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้าและนำเลขห้าบวกสามก็เป็นแปด แปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดเอาตัวหน่วยเลขเจ็ดและนำเลขเจ็ดบวกสี่คงที่ก็เป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งตัวแรกนะ ตำแหน่งนี้บวกสี่คงที่นะครับก็เป็นเลขอะไรครับเป็นเลขห้านะ ตรงนี้บวกสองคงที่ก็เป็นเลขเจ็ดนะครับก็เราก็จะได้ในส่วนของนะเด่นล่างซึ่งเป็นเลขคี่นะครับในงวดนี้ก็คือ หนึ่ง ห้า แล้วก็เจ็ดนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะชอบมาที่หลักหน่วยเสียด้วยนะครับหนึ่ง ห้า เจ็ดนะถ้าสมาชิกก็สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติของเขาสูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ เก้านะครับตามนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ต้องลุ้นต่อนะครับแล้วก็อันนี้เป็น สูตรใครสนใจก็แคปไปเลยนะไม่ห่วงนะครับ ไขว่คว้าได้ก็ไขว่คว้านะครับถ้าสูตรเดินต่อเราก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลในส่วนของสองตัวล่างต่อนะครับ สูตรนี้ เราจะเด่นอยู่ที่หนึ่ง ห้า แล้วก็เจ็ดนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกพยหกหกที่ถึงนี้นะครับทีนี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเด่นนะครับสองตัวล่างในสูตรที่สองนะครับมารับชมครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเด่นล่างสูตรที่สองนะซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับผลของกองสลากก็ประกาศเลขก็คือหก สามนะ หกนะแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเลขสาม ตรงนี้นะครับ ของเราก็มีเลขสามตรงนี้อยู่นะ ก็ถือว่าถูกต้องนะครับและก็ในงวดประจำวันที่สิบหกนะพยหกหกนี้จะได้เลขอะไรนะครับมาทวนเรื่องสูตรนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราใช้ในส่วนของหลักแสน ตรงนี้นะครับคือเลขเจ็ดคูณสองของที่เจ็ด สอง สิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขหนึ่งนะ ตำแหน่งสุดท้ายก็บวกแปดไปเลยนะครับแปดคงที่นะครับเพราะฉะนั้นสี่บวกหนึ่งเป็นอะไรครับเป็นเลขห้าและนำเลขห้าบวกแปดก็คือสิบสามเอาตัวหน่วยที่เลขสามตรงนี้ สูตรนี้บวกหนึ่งคงที่นะสองครั้งสามบวกหนึ่งก็เป็นเลขสี่นะเดินหน้าไปก็เป็นเลขห้านะครับเพราะฉะนั้นเด่นล่างที่สุดนี้ก็จะได้อยู่ที่สาม สี่แล้วก็ห้านั่นเองนะครับและอันนี้ก็เป็นสถิติของเขานะครับสูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์นะตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับก็ถือว่าเดินหลายงวดแล้วนะหนึ่งงวดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเก้า สิบ งวดนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะก็เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับและอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะ ใครสนใจก็แคปไปเลยนะครับแสนบวกแสนบวกหน่วยที่หนึ่งแล้วก็บวกแปดคงที่ได้ผลเท่าไหร่ก็ตามนี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับสาม สี่แล้วก็ห้านะครับทีนี้เราก็ได้ในส่วนของนะคู่ชุดนะครับเด่นล่างทั้งสองสูตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเด่นล่างทั้งสองสูตรนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันดังต่อไปนี้นี่เราก็กลับมาในส่วนของการวิเคราะห์สำหรับเด่นล่างสองสูตรนะแถวนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นนะผลบวกแล้วก็เป็นตัวเลขของเด่นล่างสูตรที่สองสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับมาปะทะกันอย่างงวดที่ผ่านมานะครับก็คือเราได้เจ็ดหนึ่งสามอันนี้ได้สอง สาม สี่ชนกันที่เลขสามออกที่หกสามเลขสามตัวเดียวโดดๆก็มาให้เห็นแล้วนะครับถึงแม้ว่าเลขสามจะติดดับในส่วนของสำนักอื่นนะครับแต่ว่าแอดมินดูจากสูตรแล้วนะครับถ้าเด่นล่างสองสูตรนี้เดินต่อเลขสามจะมาให้เห็นแล้วก็มาให้เห็นจริงๆนะทีนี้ในงวดประจำวันที่สิบหกก็คำนวณแล้วสูตรที่หนึ่งเราได้หนึ่ง ห้า เจ็ด สูตรที่สองเราได้สาม สี่ ห้าท่านสมาชิกก็เห็นพร้อมกันกับแอดมินนะครับว่าตัวเลขที่ชนกันก็คือเลขอะไรครับ เลขห้านะ เขียนนะครับตรงจุดนี้นะเพราะว่าถ้าสองสูตรนี้ชนกันเมื่อไหร่เลขนี้จะเป็นเลขเด่นสำหรับเด่นล่างงวดประจำวันที่สิบหกพยหกทันทีนะครับตามนี้และแอดมินคิดว่านะครับเลขห้า ห้าอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับดังต่อไปนี้นี่เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะครับเด่นวิ่งล่างตัวเดียวนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ใช้แผนเดิมนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาแล้วก็ นะสูตรสองสูตรเด่นล่างชนกันเลขเดียวอีกแล้วนะครับก็คือเลขห้านะทีนี้ห้าจะประกอบนะกับเลขอะไรนะครับแอดมินก็จะวางตัวเลขนะแบบคร่าวๆเหมือนงวดที่ผ่านมาให้กับท่านสมาชิกไว้พิจารณานะครับก็คือห้า ศูนย์ นะ ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ห้า สาม นะแล้วก็ ห้า สี่นะ ตัวต่อไปก็คือห้า ห้า นะ ตัวต่อไปก็คือห้า หก ตัวต่อไปก็คือห้า เจ็ด นะ ตัวต่อไปก็คือห้า แปดนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็คือห้า เก้านั่นเอง ก็ทั้งหมดสิบคู่ชุดนะครับทีนี้ ตัวที่ไม่มาแล้วนะครับก็คือ ในงวดก่อนนะครับก็คือหก สาม สาม หกนั่นก็คือแต้มเก้าตรงนี้ถ้ารวมกันแล้วคือแต้มเก้าก็ต้องให้ออกไปนะตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็น นะ เบิ้ลกับพี่น้องนะครับก็ควรที่จะออกไปก่อนนะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ เลขที่ใกล้เคียงกันนะครับก็ปลายปีแล้วนะก็อาจที่จะไม่มาซ้ำนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวเลขเท่านั้นก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับห้าเจ็ด ห้าแปดและก็ห้าเก้าส่วนสองตัวเลขนี้นะครับก็จะติดในส่วนของเลขปิดนะ ก็ให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาดูนะครับส่วนห้าเจ็ดน้อยครั้งที่จะออกนะครับส่วนใหญ่ก็จะออกตามเลขที่เคยออกมาแล้วเช่น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ก็เคยออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาดูก็จะเหลือห้าสองกับห้าสามลักษณะนี้นะครับก็ให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาดูนะเบื้องต้นนะครับและก็หวังว่านะครับตัวเลขดังกล่าวจะมาให้เห็นเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ซื้อนะคำนวณเองนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคเองนะครับ โชคอาจจะเป็นของท่านนะครับโปรดติดตามแล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่แอดมินจะได้แบ่งปันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะวางในส่วนของตัวเลขสำหรับ นะวิ่งบนนะครับก็มีวิธีคิดหลายวิธีนะครับพยายามหาวิธีนะครับแล้วก็มีสูตรดีๆมาแบ่งปันเช่นเคยซึ่งในงวดก่อนนะครับก็ได้เลขหนึ่งไปนะก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนะเป็นคำเตือนให้กับท่านสมาชิกเสมอนะครับ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้นะครับก็ขอให้ท่านนะครับอยู่ในนะการพิจารณาด้วยสตินะครับใช้ข้อมูลอย่างมีสตินะครับตามนี้แล้วก็ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับโปรดติดตามในส่วนของวิ่งบนบ้างตัวเดียวเท่านั้นเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ